Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for second. With your play, you just can't help it. No, no, don't play along. Let her lead you on. You'll be saying no, no, then saying.
มาโอเค มาคันนี้มาต่อกันที่ Mu-X นะครับคันนี้ปี สิบเก้า นะโอเค ก็พี่ทำเครื่องมาแรงระดับหนึ่งเลยนะครับคันนี้เอ่อมีความรู้สึกว่าอยากให้มันแรงกว่านี้อีก อยากให้เกียร์จับกระชับมากกว่านี้อีก นะครับอ่ะเราก็เลยมาตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ดูว่า ออยระบายความร้อนได้ดีไหมเกียร์สภาพเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะทำการ modify อ่ะแต่ทีเนี้ยก็เลยดูเรื่องออยก่อน ออยเนี่ยเราเรามีออยที่ที่ติดมาดีอยู่แล้วนะครับ แต่จะแนะนำให้ลูกค้าไปใส่พัดลมเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวนะครับ มันถึงจะดี แต่ทีนี้รุ่นนี้มันคือตัวปัญหาของ อีซูซุทุกรุ่น เกียร์เขาจะ error ง่ายนะครับ อ่ะ error ง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องกำราบให้อยู่นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้หนึ่งเลยเรื่องความร้อน ของมีดีก็ต้องเอาดีที่กว่านี้ อ่า แล้วก็เราก็ใส่ออยหลอดเข้าไปเพิ่มอีกสองหลอดนะครับ เพื่อระบายความร้อนให้มากขึ้น แล้วใช้เกจวัดอุณหภูมิมาจับดูว่าความร้อนระบายได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่า เราจึงจะทำการ modify เพื่อให้รถได้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคันนี้เป็นเอ่อทางเทอร์โบ สี่สิบหก นะครับทำจากทางอาจารย์อ้ำ เอ ดี เอ็ม มานะครับ แล้วก็แรงระดับกี่ม้านะครับ สามร้อย ม้า สามร้อย up ต้องมีแล้วพี่นะ สามร้อย มีนะ โอเค สามร้อย ฝ่าต้องมีนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวจะดูแลเรื่องระบบส่งกำลังให้อีกทีนะครับ ว่า รับแรงม้าเครื่องแรงแล้ว ระบบส่งกำลังก็ต้องรับแรงม้าได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวถอดเช็คดูเบื้องต้นแล้ว ทุกอย่างยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวทำการ modify แล้วเดี๋ยวไปลอง test กันว่าสมบูรณ์แค่ไหน พอไหม ถ้าไม่พอต้องอัปเดตลูก torque ไหม นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวดูกันว่าอารมณ์จะเป็นยังไง เพราะคันนี้มีการติดตั้งกล่องมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยก็อยากให้ดีดีกว่านี้นะครับ อ่า ในความรู้สึกของของการที่ว่ารถที่แรงม้าแบบเนี้ยมันควรจะต้องแรงกว่านี้ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับโอเคมาต่อกันที่ตัวเกียร์นะครับ เราเลือกออกมาแล้ว แล้วก็ทำการเช็ค เช็คดูเพื่อเพื่อความสบายใจของ ของตัวลูกค้าเองแล้วก็ทางเราเองนะครับ เพื่อว่าเวลาเรา modify ไปแล้ว แล้วเกียร์เนี่ยจับแรงม้าได้ดีแค่ไหน ก็ก็ดูกันก่อนนะอ่าเดี๋ยวทีนี้มันให้ดูเรื่องต้นก่อน คืออาการที่รถมีแรงม้าระดับเนี้ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของผ้าคลัตช์เริ่มใกล้ใกล้เกือบใกล้จะสลิปแล้วนะครับ ใกล้สลิปก็คือ เอ่อเริ่มเริ่มเริ่มจับไม่ค่อยอยู่นะครับ มันจะเริ่มสีเข้ม นะครับ อ่า ประมาณนี้นะแล้วรถมันแรงระดับหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอาการพวก action พวกนี้แหละตามมานะครับ อ่าทีนี้ มากไหมไม่มากนะครับแค่เริ่มเฉยๆนะครับอ่าเราจะเงาเนี่ยดูอันนี้เราเราจะเห็นนะครับ มันจะเงากว่า กว่ารถเดิมๆนะครับ อืมถามว่ามันจะเสียไหมมันจะพังไหมอ่ะ ก็ก็ยังนะครับยังยังไม่พังแต่ก็ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มจับไม่อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวทำการ จัดการเรื่องทำการ modify ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยว เรามาลอง test กันว่าโอเคไหมสมบูรณ์ไหมแล้วจะต้องใส่ torque ซิ่งไหมเพื่อให้รถมันลงพื้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ฝากไว้หนึ่งผลงานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองกันแล้วดูว่าสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะครับอ่ะฝากด้วยครับผม ผมช่างเต๋า T T Racing Gears ครับ เดี๋ยวดูแลให้